ครับตอนนี้ผมมาที่เกาะยอนะครับ เรามาสถานที่ใหม่นะครับเป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่นะครับชื่อร้าน ซินยอริต้า คาเฟ่แอนด์บาร์นะครับ ร้านตำแหน่งของร้านถ้าใครมาจากหาดใหญ่ก็ประมาณ26กิโลนะครับถ้าอยู่ในเกาะยอก็ขับตรงมาที่วัดท้ายยออีก50เมตรก็จะถึงที่ร้านนะครับร้านนี้ก็ จำหน่ายพวกกาแฟนะครับอาหารเครื่องดื่มต่างๆเยอะแยะนะครับ แล้วก็พร้อมเหล้า เบียร์นะครับ เปิด 2 โมงเช้าไหมแล้วก็ปิดประมาณ 4 ทุ่มนะครับวันนี้วันที่ 5 คนเยอะมากครับมาต้องนั่งจองโต๊ะผมเป็นคิวที่ 5 ในการจองก็ได้ไปแล้วครับเมื่อกี้ก็เรียกไปนะครับผม ก็จะตามไปดูที่ร้านประเดี๋ยวนะครับ
โอเค ก็ดูดี ก็ต้องจองกันหน่อย
ผมก็มาเที่ยวที่เกาะยอนะฮะเป็นร้าน อาหารเปิดใหม่นะฮะ
ซินยอคาเฟ่
ก็ ซินยอคาเฟ่
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else.
สวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงภายในบริเวณร้านนะครับ ก็ร้านที่ส่วนที่ผมได้โต๊ะนั่งมาเป็นส่วนโอเพนส่วนข้างนอกนะครับ เป็นบริเวณน้องข้างนอกแล้วก็จะมีส่วนที่ยื่นไป สู่ชายทะเลนะครับผม สั่งอาหารมาเพิ่มนะครับนี่ก็คือสปาเกตตี้ and ของปลาสลิดนะครับแล้วก็นี่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า อันนี้ก็เหมือนเดิมส้มตำคอหมูย่างนะครับผม เบิ้ลจานที่2 ก็
อ๋อเบิ้ลจานสองเลยนะครับส้มตำเขาก็อร่อยครับรสไม่จัดจ้านเกินไปนะฮะสำหรับท่านที่ไม่ชอบเผ็ดนะครับร้านนี้โอเคครับรสชาติ
ส่วนนี้เป็นส่วนที่ยื่นมาในทะเลนะครับเป็น section ยามเย็นนะครับดูด้านหลังผมเนี่ยครับ
เป็นจุดเช็คอิน
จุดเช็คอินด้วยนะครับนั่งชิลๆยามเย็น เป็นมุมที่ยื่นมาสู่ ในน้ำทะเลของเกาะยอนะครับผม
เป็นจุดเช็คอินของที่ร้านก็มีหลายจุดนะคะ
นี่ก็เป็นจุดเช็คอินด้วยนะครับผม จุดนั่งทานกาแฟด้วย นั่ง drink ด้วยยามเย็นแต่นี่แดดส่องเยอะมากเกินไปก็เลย
ยังไม่มีใครมาเท่าไหร่
ยังไม่มีใครมานั่งเท่าไหร่นะครับผม รับส่วนนี้ส่วนเป็นในห้องตู้กระจกนี้เป็นส่วนของห้องแอร์ของร้านซินยอริต้าคาเฟ่แอนด์บาร์นะครับ ที่มุมที่ว่าใครอยากนั่งรับแอร์เย็นๆนะครับก็มีอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับนอกจากส่วนที่อยู่ภายนอก
ครับ
ที่เป็น outdoor นี้แล้วนะครับผม
ก็คือ outdoor ภายในห้องแอร์นะมีอยู่2ส่วนนะครับที่เป็นอาคาร2ส่วนแยกอยู่ด้านข้างของทางร้านหนึ่งที่นะฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ
แล้วก็ ภายในร้าน
อยู่ภายในร้านนะที่เป็นจุดขายพวกเครื่องดื่มกาแฟ แล้วก็ อาหารนะฮะก็จะอยู่ด้านใน คือมีให้ท่านผู้ชมเลือกใช้บริการได้หลายหลายจุดนะครับ คือจะเป็น outdoor ก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาเที่ยวสงขลาค่ะ แล้วก็มาดูร้านที่เขาเปิดใหม่อะค่ะ เป็นร้านกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มทุกชนิดนะ
ก็ร้านซินยอริต้าคาเฟ่แอนด์บาร์นะครับ ที่พูดไปตอนต้นนะครับผม ก็มีอาหารเครื่องดื่มนะครับเป็นมีทั้งบาร์ด้วยกาแฟ แล้วก็พวกเบียร์ต่างๆทุกอย่างนะครับ
ก็ทุกอย่างอ่ะ
ก็บริเวณนี้เป็นบริเวณส่วนของบาร์ส่วนด้านหลังนะครับที่เรายืนอยู่นี้
มันจะติดทะเลไงตรงนี้มันติดทะเลค่ะ
ครับใครเพื่อให้สะดวกไม่นั่งห้องแอร์ก็เลือกนั่งบริเวณด้านนอก เป็นด้าน open นะครับ แล้วก็จะยื่นไปทะเลนะครับประเดี๋ยว เป็นจุดถ่ายภาพนะครับ
ก็มีที่เช็คอินนะคะ
มีจุดเช็คอินต่างๆแล้วมีด้านบนด้วยนะครับ
เช็คอินสวยๆ
สำหรับมุมนี้เป็นมุมที่นั่งเก้าอี้กับเป็นเก้าอี้นั่งกับพื้นนะครับ เป็นเก้าอี้บาร์เป็นส่วน บาร์ที่เป็นชุดของเก้าอี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วน open ชุดโต๊ะเรียงยาวกันนะครับผม แต่ยามนี้ยังนั่งไม่ได้นะครับคงจะเป็น
มันร้อน
ไว้เกี่ยวกับ
ให้เย็นกว่านี้หน่อย
เย็นๆนั่ง drink นั่งอะไรมากกว่านะครับมุมนี้นะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
เป็นที่ชิลๆนะคะ นั่ง ดื่มกาแฟตอนเย็นๆอะไรแบบนี้หลังเราก็เป็นทะเลสาบสงขลาเลยค่ะ ก็มันจะเป็นที่นั่งชิลๆรอบๆไป
เป็นจุดแต่ละมุมแต่ละ section นะครับ เมื่อกี้ก็เป็น section ของบาร์นี่มีแต่ละ section ของกาแฟนี่ช่วงเนี้ยแดดร่มลมตกก็คงจะนั่งได้แล้ว ส่วนนี้คือส่วนที่นั่งชิลๆนะครับ เป็นอีก บริเวณ section หนึ่งนะครับที่พูดไปเมื่อตะกี้นะครับที่ยื่นมาทะเลนะครับก็แดดร้อนๆก็ทนนั่งกันหน่อยเพราะมันสวยดีนะครับ เป็นบรรยากาศที่อยู่ใน ท่ามกลางน้ำเลยฮะ นะครับก็มีอย่างนี้ครับชิลๆสบายๆแดดอาจจะออกสักหน่อย นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของร้านซินยอริต้านะครับคาเฟ่แอนด์บาร์นะครับ ก็เป็นมุมที่อยู่ยื่นมาจาก ตัวร้านแล้วก็มาสู่ในทะเลนะครับ เป็นมุมที่น่าชมมากครับ ดูบรรยากาศแล้วเราก็จะเห็นวิถีชีวิต พื้นบ้าน ของเกาะยอเห็นวิถีชีวิต ของชาวประมงนะครับเป็นประมงพื้นบ้านเห็นวิธีการทำโฮมสเตย์นะครับที่เป็นหลังๆนั่นคือโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็เห็นบรรยากาศ ของเกาะยออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ยามค่ำคืนคงจะสวยถ้ามีแสงไฟนะครับเดี๋ยวยามค่ำคืนจะเก็บบรรยากาศของภาพมา ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ผู้ชมรอชมอีกช็อตหนึ่งนะครับผม
ครับเดี๋ยวผมซูมภาพให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ด้านหลังของลุงวัดนะฮะ มองไปลิบๆเราก็จะเห็น ประมงชายฝั่งนะฮะที่ก็ชาวบ้านเขาทำประมงนะฮะ เขาเรียกว่าประมงชายฝั่งเลี้ยงปลากระชังอะไรทำนองนี้ครับแต่ถ้าเรามองไปทางด้านขวามือนะฮะก็จะเจอกับโฮมสเตย์ นะฮะเป็นโฮมสเตย์ที่ชาวบ้านเขา เป็นผู้ลงทุนทำกันเองนะฮะไม่ได้มีนักลงทุนมาทำนะครับ นะมองไปก็จะเห็นว่ามีการปักเสาอยู่ใน ทะเลสาบสงขลานี่ครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make.
เป็นจุดที่ผมยืนนี้เป็นบริเวณที่จุดเป็นมุมถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินจริงๆนะครับผมส่วนใหญ่ลูกค้าก็มาเช็คอินกันจุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นจุดที่ของชั้น2นะครับเป็นจุดที่จะขึ้นไปบริเวณชั้น2เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งแล้วก็เป็นจุดที่ไว้นั่งรับประทานอาหารด้วยนะครับของร้านนะครับผม ตามมาครับผม ตอนนี้เราถึงส่วนชั้นบนแล้วนะครับบริเวณนี้เป็นบริเวณหญ้าเทียมแล้วก็ เป็นบริเวณที่นั่งเป็นโซน step สูงขึ้นไปนะครับเป็น section ของที่นั่ง กับพื้นบนหญ้าเทียมนะครับ รับประทานอาหารแบบไทยๆนะฮะนั่ง กับพื้น
คือลักษณะคล้ายๆกับตั้งโต๊ะญี่ปุ่นนะฮะนั่งกับพื้นครับ
ครับผม
ครับบรรยากาศก็สวยครับถ้ามองไปด้าน
จากด้านนี้มองไปข้างล่างก็จะเห็น บรรยากาศของร้าน
ครับจะเห็นวิวทะเลสาบเลยครับถ้ามองไปด้านหน้านี้นะ
ครับจุดนี้ก็อยู่ชั้น2แล้วนะครับถ้ามองจากด้านหลังผมก็จะ พบบริเวณทั้งหมดของร้านด้านหลังนะครับมองมุมไปทางชายทะเลต่างๆนะครับทั้งจุดเช็คอินจุดนั่งสบายๆกินกาแฟกินดื่มเหล้าอะไรนะครับบริเวณนี้เห็นทั้งหมดนะครับบนชั้น2นะครับของซินยอ ริต้า คาเฟ่แอนด์บาร์นะครับผม
ที่พี่วัดยืนอยู่บนชั้นสองนี่ฮะสัมผัสได้เลยครับก็คือมีลมทะเลนะลมจากทะเลสาบสงขลาพัดมาเย็นๆนะ บรรยากาศพอ 5-6 โมงนี้เริ่มสบายแล้วครับไม่ร้อนครับ
ครับก็ถ้าขึ้นมาดูมุมมองไปจากด้านหลังผมนี่ เป็นภาพที่ สบายๆคลายเครียดนะครับมานั่งรับลมชิวๆยิ่งค่ำคืนประเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศภาพค่ำคืนมา
ครับ ครับ
คงจะสวยน่าดูนะครับมีแสงไฟนะครับผม
ที่ทราบมานะฮะพอยามค่ำคืนนะฮะทางร้านเขาก็จะเปิดไฟประดับนะฮะก็จะเห็นแสงสีของแสงไฟนะฮะก็จะดูงดงามไปอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่มืดนะฮะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศ ยามค่ำคืนมาให้ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะฮะได้ดู
สำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านหรือใครที่ชมคลิปนี้นะครับหากจะเดินทางมาสงขลานะครับ มาพักผ่อนหรือมายังไงก็แวะมาที่เกาะยอได้ครับแวะมาที่ร้านซินยอริต้าคาเฟ่แอนด์บาร์นะครับถ้าเดินทางจากหาดใหญ่มาก็ประมาณ26กิโลนะครับเข้ามาสู่เกาะยอนะครับมาถึงวัดท้ายยอแล้วก็ประมาณสัก50เมตรก็จะถึงร้านตำแหน่งของร้านนะครับ ของร้านเนี่ยมีอาหารตั้งแต่กาแฟนะครับ เครื่องดื่มต่างๆนะครับมีทั้งอาหาร รับประทาน นะครับเป็นชุดอะไรเนี่ยครับมีหมดนะครับผม
คือเครื่องดื่มมีทุกชนิดนะครับ
มีแล้ว ทุกชนิดเลยครับเหล้าเบียร์นะครับมีหมดเลยนะครับผม
แล้วก็อาหารตามสั่งครับ
อาหารตามสั่งนะครับ ก็น่าทานครับกับบรรยากาศ
ก็ที่ทานไปเมื่อกี้ก็รสชาติก็ใช้ได้นะฮะรสชาติค่อนข้างดี
ใช้ได้นะครับที่ ค่อนข้างดีมากนะครับผม
ครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่ว่าอยู่ในเมืองนะฮะไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ
ถ้า
ของทะเลนะฮะก็แวะมาตรงนี้ได้ครับริมทะเลสาบเกาะยอนะฮะของจังหวัดสงขลา
ครับ ร้านซินยอริต้าคาเฟ่แอนด์บาร์นะครับถ้าหากผ่านมาก็มานั่งชิลๆมานั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับ ก็ใกล้ๆนี้พัทลุงนะครับยะลา นราธิวาสแวะเข้ามาทางนี้ก็ได้นะครับหรือมาจากกรุงเทพก็ได้ครับนั่งเครื่องมา <laughs> สนใจจะมา
คือทะเลสาบฝั่งเกาะยอนะฮะก็เป็นทะเลฝั่งอ่าวไทย นะครับ น้ำทะเลอาจจะสีสวยสู้กับฝั่งอันดามันไม่ได้แต่เขาก็มีเสน่ห์นะฮะเสน่ห์ของความเป็น เมืองสองทะเลนะฮะ
ครับผม เกาะยอเป็นเกาะที่เป็นเมืองอำเภอหนึ่งนะครับของอำเภอเมืองสงขลานะครับเป็น ในตำบลหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเกาะที่ใหญ่แต่อาจจะไม่ใหญ่เท่าภูเก็ตแต่ว่าก็ใหญ่น่าดูอยู่นะครับแล้วก็จะมี สะพานตินสุรานนท์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับมาผ่านตรงนี้มานะครับสำหรับท่านที่ไม่เคย มาแวะสงขลาก็แวะมาที่นี่ได้นะครับซินยอริต้าคาเฟ่แอนด์บาร์นะครับผม ครับจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นมุมสบายๆบรรยากาศดีแต่ว่ายามนี้ยังไม่มืดฟ้ายังไม่มืดเท่าไหร่ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับ ก็ยัง ดูสว่างสว่างท้องฟ้านะครับเดี๋ยวสักให้มืดๆหน่อยจะเห็นแสงไฟภายในร้านที่มีบรรยากาศที่ยามค่ำคืนที่สวยกว่านี้นะครับผม
ครับตอนนี้เราก็หลีกหนีผู้คนออกมาหน่อยนะฮะเพราะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดนะฮะแต่ว่าความรุนแรงก็ลดลงนะฮะก็เลยย้ายออกมามุมติดชายทะเลนะฮะติดทะเลสาบเกาะยอตรงนี้ครับเป็นมุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งของทางร้านซินยอริสต้าคาเฟ่นี่ครับ
ก็เป็นมุมสบายลมโกกดีนะครับมุมนี้ ดีครับอันนี้เป็นยามค่ำคืนนะครับก็ใกล้1 ทุ่มแล้วครับก็ยังเห็นแสงพระอาทิตย์ ส่องแดงๆอยู่นะครับ เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของ เกาะยอนะครับที่ร้านซินยอริต้า คาเฟ่แอนด์ บาร์นะครับผม นี่ครับจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่ผมบอก ตอนช่วงบ่ายนะครับผม จุดเช็คอินจริงๆเป็นจุดถ่ายรูปนะครับส่วนใหญ่คนที่มาร้านซินยอริต้าคาเฟ่แอนด์บาร์มาแล้วก็มา นั่งถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ก็เข้าคิวกันตอนนี้ก็ยามค่ำคืนก็ คนน้อยหน่อยนะครับนั่งสบายๆเตะต้า ยังไงก็ถ่ายรูปสวยๆนะครับ เก็บไว้ดูก็ข้างหลังเป็นวิว ชายทะเลสวยมากนะครับ เห็นทะเลเห็นบรรยากาศ ของทะเลเกาะยอนะครับผม
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me with your love.
ครับมุมนี้ครับมุมแลนด์มาร์คที่ยื่นไปทะเลที่มีต้นไม้นะครับยามค่ำคืน ก็อากาศดีมากนะครับเข้ามา ยามค่ำคืนมานั่งดื่มกาแฟ นั่ง drink กันนะครับ นะมุมนี้นะครับแสงไฟ นะครับเป็นจุด
ตอนนี้ทะเลสาบเกาะยอก็เริ่มมืดแล้วนะฮะ
ที่
ครับมองไปด้านหลังลุงวัดก็จะมองเห็นแสงไฟนะฮะแสงไฟจากริมฝั่งเกาะยอ นะครับบรรยากาศโรแมนติกครับ อันนี้ฮะท่านผู้ชมที่มาแล้วนั่งจิบกาแฟหรือว่า มานั่งทานเครื่องดื่มเย็นๆครับ work มากเลยครับ
คิดว่าจุดนี้คงเป็นแลนด์มาร์กนะ ของร้าน เพราะมีต้นไม้อยู่กลางทะเลอยู่หนึ่งต้นก็ล้อมรอบต้นไม้อยู่นะครับผม
ครับ ต้นนี้ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรนะ มันขึ้นโดยธรรมชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะอยู่ริมฝั่งเกาะยอเลยครับ
เป็นไม้โกงกางไหมผมก็ไม่มั่นใจนะครับ
นะ
ก็ ทุกอย่างก็ต้องมีงานเลี้ยงก็ในวันเลิกลานะครับก็ตอนนี้ สำหรับท่านที่ชมคลิปร้านซินยอริต้าคาเฟ่แอนด์บาร์เนี่ยครับ ก็มีข้อมูลทั้งหมด ที่ ให้มาช่วงต้นๆ ที่ท่านผู้ชมชมในคลิป นี้นะครับก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีข้อมูลพอสมควรสำหรับท่านใดที่มาแวะมาที่สงขลานะครับก็แวะมาได้ครับร้านซินยอริต้า คาเฟ่แอนด์บาร์ได้นะครับมาที่เกาะยอเนี่ยครับ มานั่งชิลๆสบายตามข้อมูล ที่ คอนเทนต์ที่ผมให้ไปนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปร้านซินยอริต้าคาเฟ่แอนด์บาร์นี้ก็ สรุปว่าก็ขอ ปิด คลิป จบสำหรับเท่านี้แต่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปร้านซินยอริต้าคาเฟ่แอนด์บาร์แล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่องของพี่องุ่น Channel ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับขอบคุณครับ